สำหรับคนที่ผมหยิก ผมหยักโศก แห้ง ชี้ฟู จากการย้อมผมบ่อยๆ ผมแห้งเสียจากความร้อน ผมขาดง่าย มาเปลี่ยนเป็นผมตรงและดูเงางามมากขึ้นด้วยสูตรง่ายๆสูตรนี้ จะช่วยให้ผมของคุณมีน้ำหนัก นิ่ม เงางาม และหนานุ่มขึ้น โดยการให้อาหารบำรุงผมและเคลือบซ่อมแซมผมด้วยวิธีธรรมชาติ ทำเองง่ายๆที่บ้าน เตรียม ไข่หนึ่งฟอง ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาว น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน สำหรับคนที่ผมหยิก ผมหยักโศก แห้ง ชี้ฟู จากการย้อมผมบ่อยๆ ผมแห้งเสียจากความร้อน ผมขาดง่าย มาเปลี่ยนเป็นผมตรงและดูเงางามมากขึ้นด้วยสูตรง่ายๆสูตรนี้ เริ่มจากสระผมให้สะอาดด้วยแชมพู เพื่อล้างความมันและสิ่งสกปรกออกจากหนังศีรษะก่อน นำทรีทเมนต์ที่ทำเตรียมไว้ ทาให้ทั่ว ถ้าใครหนังศีรษะค่อนข้างมันง่าย เน้นทาที่ผมมากกว่าหนังศีรษะ การทาควรทำในห้องน้ำจะสะดวกมากกว่า ใช้สำลีชุบน้ำทา หรือจะใช้แปรงย้อมผมทาช่วยก็ได้ ทาให้ทั่วและทำการนวดที่ผมหรือหนังศีรษะ เพื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียน และผลักให้ทรีทเมนต์ซึมเข้าเส้นผมได้ดีขึ้น เน้นทาบริเวณปลายผมให้ชุ่มมากที่สุด และนวดให้ซึมเข้าสู่เส้นผม ประโยชน์ของไข่ไก่นั้นจะอุดมไปด้วยวิตามิน A B E รวมถึงสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเส้นผม อย่างเลซิติน ไบโอติน และกรดไขมัน ทำให้เส้นผมของเรากลับมาแข็งแรงมากขึ้น น้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะพร้าว จะช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรง และลดการหลุดร่วง ที่สำคัญยังฟื้นฟูผมเสียที่มีความแห้งแตกปลาย เส้นผมที่โดนความร้อนบ่อยๆ ให้กลับมาเงางาม และเพิ่มวอลลุ่มให้กับเส้นผมให้ผมนุ่มสวยมากขึ้น น้ำผึ้งมีประโยชน์ในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันการติดเชื้อของหนังศีรษะ ทำให้ไม่เกิดรังแค และสามารถจะช่วยทำความสะอาดรูขุมขนได้สะอาดหมดจดมากขึ้น เมื่อทั่วดีแล้ว ใส่หมวกอาบน้ำคลุมไว้ ยี่สิบ นาที ครบเวลาสระผมออกด้วยน้ำอุณหภูมิปกติ ใช้แต่แชมพูอย่างเดียว ไม่ต้องใช้ครีมนวดแล้ว หลังจากทำสูตรนี้เสร็จ ผมจะมีน้ำหนักมากขึ้น ผมตรงขึ้น และมีความเงางามตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ สามารถทำสูตรนี้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อบำรุงให้ผมของเรากลับมาแข็งแรงมากขึ้น สุขภาพดีเงางามมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญผมจะตรงขึ้นด้วยวิธีธรรมชาติ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ <laughs>